บ่ว่าเงินจะเฟ้อส่ำใดก็บ่ได้เป็นอุปสรรคแก่การเดินทางของคนลาวที่มักเข้าไปเที่ยวอยู่ในไทย และมักเข้าไปช็อปปิงอยู่ในไทย เดี๋ยวมื้อนี้เราจะพาไปเบิ่ง
สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ด่านหนองคายเนาะก็คือเราข้ามมาจากเวียงจันทน์หนองคาย ซึ่งเป็นด่านอ่ามิตรภาพแห่งที่หนึ่งและมื้อนี้เราจะพาทุกคนนี้ไปเบิ่งภาพบรรยากาศการเดินทางของเราแล้วก็ไปเบิ่งว่าคนลาวนี่จะมาไทยหลายส่ำใดและก็จะพาไปเบิ่งนำกันว่าในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้แล้วก็เงินเฟ้อแบบนี้อ่าเราไปไทยมื้อนึงเราจะใช้เงินเท่าใดและคือมื้อนี้เรามีเป้าหมายอยู่ที่เซ็นทรัลเนาะก็คืออยู่อุดรนั่นเองก็ห่างจากอ่าหนองคายนี่ออกไปไกลเติบ และเราจะพาไปเบิ่งเนาะว่าเราไปใช้เงินบาทนี่เบิดจักบาท แล้วอ่ามาเทียบใช้เงินกีบว่าจะเบิดจักกีบเนาะภายในมื้อหนึงอยากรู้ว่ามันจะเบิดเท่าใดเพราะว่าหลายคนก็ว่าว่าเออสินค้าแพงเงินเฟ้อเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งนำกันว่าเราจะเบิดเท่าใดแล้วเราจะมาสรุปให้เบิ่ง
เนาะท่านผู้ชมโดยทำอิฐที่ว่าเราเริ่มต้นเดินทางนี่แม่นเราเริ่มต้นเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปหาอุดรเนาะจังหวัดอุดรก็คือเราจะไปอ่าเซ็นทรัลพลาซาเนาะ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศที่ว่าคนลาวได้เอารถตัวเองนี้ไปขับอยู่ไทยเนาะก็คือส่วนหลายคนลาวแม่นจะนิยมเอารถฝั่งลาวนี้ไปขับอยู่ทางฝั่งไทยเนาะแบบว่าใกล้ใกล้เคียงประเทศลาวนี่เนาะแบบข้ามไปจังหวัดหนึ่งจังหวัดสองนี่เนาะเขาจะนิยมเอารถตัวเองไปขับ ถ้าเข้าไปไกลๆคือไปกรุงเทพไปอ่าพัทยอกพัทยาไประยองไปอิหยังนี่เนาะจะบ่ค่อยมีปานใดแต่ถ้าคือยกตัวอย่างเช่นอ่าหนองคายอุดรขอนแก่นนี่เนาะคนลาวจะนิยมเอารถตัวเองนี้ไปขับอยู่ฝั่งนั้นเพราะว่าการเอาเอารถลาวนี้เข้าไปขับอยู่ในไทยเนาะมันจะบ่ยากปานใดมีแต่เรามีเอกสารมีประกันภัยมีอิหยังครบแล้วเราก็สามารถไปได้เลยเนาะหลักๆเลยก็คือใบขับขี่แต่หลายคนก็เว้าว่าอืมขับรถอยู่ไทยนี้มันยากจั่งซั้นจั่งซี้เนาะเพราะว่าเราสองประเทศเรานี่ขับรถบ่คือกันไทยนั้นจะขับฝั่งซ้ายและลาวจะขับฝั่งขวาเนาะเนาะท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีหลายคนที่เว้าว่าคนลาวนี้เงินกีบอ่อนค่าเงินกีบตกต่ำอย่างต่างๆนานาเนาะเขาเว้ามาหั้นถ้าถามว่ามันเป็นความจริงบ่ก็ถ้าเราเบิ่งตามเศรษฐกิจปัจจุบันก็ก็มีส่วนน้อยหนึ่งเนาะมีส่วนอยู่ส่วนหนึ่งแต่คนลาวหลายคนก็ต้องรับมือกับมันให้ได้แล้วก็กลับมาใช้ปกติไปกินไปเที่ยวแบบปกติเพียงแต่ว่าเราต้องหาหารายรับให้มันหลายกว่าเก่าเท่านั้นเองเนาะมีหลายคนแล้วก็เว้าเสียดสีว่าเออประเทศลาวยากจนจั่งซั้นจั่งซี้เนาะก็ให้เบิ่งตามความเป็นจริงแล้วก็เบิ่งตามสภาพความตัวจริงว่ามันแม่นแท้บ่เนาะอันนี้คือหน้าด่านของไทยเนาะซึ่งว่าเห็นรถลาวเต็มเลยเพราะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์คนลาวมักจะไปลิ้นแบบนี้
นี่ท่านผู้ชมเราก็ฮอดฝั่งไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โดยรวมแล้วรถที่ว่าเห็นส่วนหลายก็จะเป็นรถป้ายลาว เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์คนลาวจะข้ามไปไทยหลาย หลายอีหลีเลยแหละ คนลาวที่ข้ามไปไทยนี่โคตรหลายเลย ถ้าผู้ใดที่ว่าช้าในโอเอเปถงเนาะ จะเอ่อติดทางหลังพู้นแหละ เดี๋ยวเราปิ้นให้เบิ่งทางหลังเด้อมื้อนี้ รู้สึกว่ามีรถป้ายลาวทั้งเบิดเนาะ มีมีแต่รถป้ายลาวเลย นี่ อันนี้แม่นด่านฝั่งไทยเนาะ ด่านมิตรภาพฝั่งไทย ด่านสากลไทยเนาะ อันนี้คืออยู่ไทยแล้ว นี่ และตัวนี้ก็จะเป็นป้อมที่ว่าเขาเจ้ามาแจ้งปี้แจ้งอันน่ะจ้ำพาสปอร์ตอะไรเนาะ เข้าออก คนลาว คนไทย คนหลายเลย โดยรวมแล้วก็จะเห็นส่วนหลายก็จะเป็นคนลาวนะ ตู้นี้จะเป็นตู้รถ รถลาว ลาวคาร์ภาษาอังกฤษนี่
ไปน้ำเปล่าหน่อยไปไปไปขึ้นรถเอาไปอีมี่ไปนี่ลูกออกไปมานี่มานี่
เนาะท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าเราปั๊มพาสปอร์ตรถแล้วปั๊มพาสปอร์ตคนแล้วเนาะเราก็ขึ้นรถแล้วก็อ่าขี่รถข้ามไปแบบสบายเลยหนึ่งก็คือเราก็ต้องระมัดระวังหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าฝั่งประเทศลาวกับประเทศไทยมันจะขับรถบ่คือกันหั้นแหละและหลังจากที่เราได้ขี่รถออกมาจากด่านแล้วเนาะก็ได้เห็นว่าเส้นทางในประเทศไทยนี่ถือว่าแบบบ่มีหลุมมีบ่อเลยเนาะจนฮอดพี้แหละฮอดอ่าเซ็นทรัลพลาซาเนาะก็คือมีคนลาวหลายคนลาวมาเดินมาลิ้นอยู่นี่มาใช้มาจ่ายอยู่นี่หลายอีหลีเลยห้างนี้ก็ถือเป็นว่าห้างที่คนลาวมาหลายที่สุด
เนาะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ฮอดเซ็นทรัลอยู่อุดรแล้วเนาะซึ่งว่าเราขี่รถมาตามทางนั้นเห็นรถแบบว่ารถคนลาวหลายอีหลีรถป้ายลาวหั้นนะส่วนหลายเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์คนลาวจะเขาพักเวียกเนาะเขาจะมาลิ้นอ่าบริเวณแถวหนองคายแถวอุดรเนาะเพราะว่ามันเป็นเขตที่ใกล้เป็นเขตที่ใกล้เคียงกับเวียงจันทน์เราเนาะอ่ามาง่ายข้ามไปง่ายบางคนที่ว่ามาใช้จ่ายอยู่พีเนาะเอาอ่าเอาเงินตาเอาเอาเงินออกมาจ่ายอยู่ข้างนอกนี้ถ้าอ่าแถวๆบริเวณอุดรหนองคายเนาะมันจะไกลไกลด่านหลังจากที่ว่าค่ำค่ำมืดไปแล้วเนาะเขาเจ้าจะขี่รถกลับไปมันก็จะฮอดไวบ่คือกับบ่อนอื่นเนาะบ่อนอื่นเขาเจ้าจะขี่รถออกไปไกลอย่างเช่นอันน่ะห้างออกไปขอนแก่นเนาะขอนแก่นก็คือไกลไกลแล้วมันเฮ็ดให้อ่าพวกที่ว่าเดินทางช้าหรือว่าพวกที่อ่าไปช็อปปิงนั่นเนาะกลับไปบ่ทันอืมนั่นแหละคือสาเหตุที่ว่าเราเห็นคนลาวหลายอยู่ในบริเวณอุดรบริเวณหนองคายนี่ส่วนหลายก็นี่แหละห้างเซ็นทรัลนี่แหละเนาะอ่าเซ็นทรัลพลาซาของจังหวัดอุดรนี้คนลาวเรามาหลายอีหลี
เนาะท่านผู้ชมโดยรวมแล้วที่ว่าเขาไปเที่ยวอยู่ในไทยนี้หรือว่าข้ามเข้าไปไทยหั้นถ้าไปรถแบบว่าเอารถส่วนตัวไปเองเนาะจะเสียค่าปั๊มเอกสารค่าก๊อบปี้อ่าเอกสารแล้วก็ค่าเอารถข้ามเข้าไปประเทศแล้วก็กินข้าวคาบหนึ่งเนาะก็จะเสียอยู่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทถ้าบ่เอารถส่วนตัวไปถ้าไปรถจ้างก็จะเสียค่าจ้างที่ว่าตอนข้ามด่านนั้นสามสิบห้าบาทเนาะแล้วก็ถ้าเราจะไปบ่อนอื่นๆเราก็ต้องได้เสียค่ารถค่าอ่าตุกๆอีกเนาะแล้วก็มีหลายคนบอกว่าข้ามเข้ามาประเทศลาวเสียค่าปั๊มพาสปอร์ตจั่งซั้นจั่งซี้เนาะบ่แม่นแต่คนไทยเสียอยู่ในลาวคนลาวข้ามไปฝั่งไทยคนลาวก็เสียคือกันเสียค่าปั๊มพาสปอร์ตเนาะแล้วก็โดยยังบ่ได้รวมว่าคนผู้ใดที่ว่ามาล่วงเวลาอีกเนาะก็คือมากายห้าโมงมากายห้าโมงนี้จะได้เสียค่าล่วงเวลาอีกเนาะหัวละสิบพันกีบตกเป็นเงินกีบเท่าใดก็ให้พี่ให้น้องคูณเบิ่งเนาะเพราะว่าเรตของแต่ละมื้อมันจะมีขึ้นๆลงๆเนาะจะบ่ตรงกันเนาะท่านผู้ชมและนี่ก็คือประสบการณ์จริงของเราที่ว่าข้ามไปฝั่งไทยเนาะเราก็ได้ข้ามไปหลายเทื่อแล้วแต่ก็ยังบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะและมื้อนี้ก็เลยอ่ามาเฮ็ดคลิปแชร์ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันและสำหรับท่านใดที่ว่าข้ามไปเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ให้กันฟังได้ว่า การเข้าไปเที่ยวประเทศไทย หรือว่าการเข้ามาเที่ยวประเทศลาวนี่เป็นจั่งใด ก็สามารถคอมเมนต์เล่าประสบการณ์ให้กันฟังได้เนาะท่านผู้ชม และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่เราอยากจะนำเสนอให้พี่น้องได้ฟังนำกัน และข้อมูลนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย และสำหรับท่านใดที่เบิ่งคลิปของเราอยู่ หากท่านคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์หรือว่ามีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพราะว่าการติดตามเป็นช่องทางเดียวที่เฮ็ดให้เรามีรายได้และมีกำลังใจเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนำกัน ขอขอบใจสำหรับการติดตาม